สวัสดีครับกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวครับ วันนี้อามีเมนูอาหารเจเพื่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ ซึ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือเมนูยำเห็ดทอดกรอบนะครับ ตัวนี้ครับรับรองว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเราจะทอดเห็ดให้กรอบๆนะครับ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำยำรสแซ่บๆ รสชาติเข้ากันมากๆเลย แต่พิเศษครับเราจะทอดเห็ดโดยไม่ใช้น้ำมันในการทอด แต่เราจะใช้เครื่องนี้ครับ Philips Airfryer หม้อทอดอากาศทอดเห็ดของเราให้กรอบแทนนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ทำงานด้วยระบบ Rapid Air Technology นะครับ รับรองว่าเห็ดของเราเนี่ยกรอบแน่นอนนะครับ อีกทั้งยังใช้งานง่ายนิดเดียวครับ แค่ตั้งอุณหภูมิกับเวลาก็สามารถกดปุ่มทำงานด้วยอัตโนมัติได้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับส่วนผสมเมนูยำเห็ดทอดกรอบนะครับ จะมีด้วยกันสองส่วน ซึ่งมีทั้งส่วนของเห็ดทอดกรอบแล้วก็ตัวน้ำยำนะครับ ซึ่งส่วนแรกก็มี เห็ดนางฟ้าครับ คุณผู้ชมสามารถใช้เห็ดนางรมหรือว่าเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะครับ แป้งทอดกรอบครับ ซอสปรุงอาหาร พริกไทยป่น และน้ำมันมะกอกครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของตัวน้ำยำกันดีกว่าครับ ในส่วนของน้ำยำนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมะม่วงเปรี้ยวครับ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แครอทขูดเส้น ขึ้นช่ายครับ หั่นเป็นท่อน พริกขี้หนูสวนนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถั่วลิสงคั่ว น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำมะนาว และสุดท้ายน้ำเปล่าครับ หรือจะใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับ สำหรับตาส่วนผสมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ครับ เรามาเริ่มทำเมนูยำเห็ดทอดกรอบเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมเห็ดก่อน วันนี้อาร์มเลือกใช้เห็ดนางฟ้านะฮะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งเราต้องมาฉีกก่อน ถ้าไซส์ใหญ่ ฉีกให้เป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ นี่ แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็อาจจะครึ่งเดียวก็พอ นี่อาร์มก็ฉีกไว้บ้างแล้วนะครับ อย่างเช่นดอกเล็กๆก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ พอดีคำอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติในตัวเห็ดก่อนนะครับ ซึ่งเริ่มแรกเราจะใส่เครื่องปรุงลงไป เริ่มจากซอสปรุงอาหารนะครับ ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะครับนิดหนึ่ง แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ใส่ลงไปเลย คนทั้งสามอย่างนี้ให้เข้ากันก่อน นี่ กระจายทั่วกัน จากนั้นก็นำเห็ดนะครับที่เราฉีกไว้ใส่ลงไป นี่ใส่ให้หมดเลยครับ ผู้ชมเปลี่ยนเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะ จากนั้นเราก็เคล้า ให้เครื่องปรุงรสเนี่ยครับ เคลือบตัวเห็ดให้ทั่วนะครับ ตอนนี้เห็ดของเราก็จะมีความชื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากตัวซอสและเครื่องปรุงรสต่างๆนี่ วิธีนี้ก็ช่วยให้มือเราไม่เลอะเนาะ นี่ง่ายๆแบบนี้ครับ โอเคพอเริ่มกระจายตัวดีแล้วนะครับเราก็จะใส่ แป้งลงไปครับซึ่งแป้งวันนี้นะครับอาร์มใช้แป้งทอดกรอบนะฮะ ทีละครึ่งครับแล้วก็ เคล้าให้ทั่วๆนี่ โอเคความชื้นก็จะทำให้แป้งนะครับเคลือบติดตัวเห็ดนั่นเอง เนาะโอเคเดี๋ยวอาร์มจะพักตัว ส่วนผสมนะครับไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับส่วนผสมเห็ดของเราเนี่ยครบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำใส่ลงไปในเครื่อง Philips Airfryer เลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่อง Philips Airfryer นี้นะครับก็ ด้านในเนี่ยทำมาจากโลหะนะครับไม่มีส่วนผสมของพลาสติกนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยนะครับว่า ปลอดภัยหายห่วงนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปหมดเลยนะครับ โอเค ตัวเศษแป้งไม่ต้องก็ได้นะครับเอาแค่ตัวเห็ด แล้วเราก็จะกระจายเห็ดให้ทั่วๆครับบนตะแกรง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำเข้าลงไปในเครื่อง Philips Airfryer นะครับเพื่อให้ทำงาน ซึ่งการทำงานก็ง่ายๆครับเพียงแค่เปิดเครื่อง เราก็ตั้งอุณหภูมินะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ เป็นเวลาทั้งหมดสิบนาทีนะครับ โอเคจากนั้นก็กดปุ่ม start ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมา ทำในส่วนของน้ำยำกันนะครับ เริ่มจาก ใส่ส่วนผสมของ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ มีเกลือน้ำตาลเนาะ น้ำเปล่าน้ำมะนาว ถั่วลิสงอาที่ถั่วลิสงนี่ใส่สุดท้ายแล้วก็พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูส่วนที่เราซอยเรียบร้อยแล้ว เริ่มจากใส่เกลือป่นลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ซึ่งวันนี้นะครับเป็นอาหารมังสวิรัติเราก็ไม่ได้ใช้น้ำปลาเนาะ หรือใครที่อยากจะแบบใส่น้ำปลาหรือใส่เครื่องปรุงรสอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่สำหรับผู้คนที่อยากจะทานเจนะครับก็สูตรนี้เลยเหมาะมากๆเลยนะครับ คนพอให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ มีเค็มมีหวานไปละ ตอนนี้เพิ่มความเปรี้ยวสักเล็กน้อยด้วยน้ำมะนาว จริงๆเรามีความเปรี้ยวจากตัวมะม่วงด้วยนะครับ น้ำมะนาวก็อาจจะลดส่วนลงได้ โอเค พอเริ่มเข้ากันแบบนี้นะครับ ก็ใส่ตัวพริกขี้หนู ส่วนที่เราซอยไว้ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเค พอเข้ากันแบบนี้แล้วครับ ตามด้วย มะม่วงเปรี้ยวนะครับ แล้วก็แครอท ขูดเส้นไว้ เคล้าเบาๆอีกครั้ง โอเค ส่วนตัว ขึ้นช่ายกับถั่วลิสงนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าก่อนที่เราจะเสิร์ฟ เพราะว่าถ้าใส่ไปตอนนี้ความเป็นกรดของมะนาวครับ จะทำให้สีซีดไม่น่ารับประทาน โอเค เดี๋ยวรอให้ตัวเห็ดทอดกรอบของเราเนี่ยสุกดีก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจัดเสิร์ฟกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวยำเห็ดทอดกรอบกันนะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วครับ จะได้ยินเสียงสัญญาณ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็นำออกมา โอ้โห สีน่ารับประทานมากเลยครับ กำลังกรอบๆเลย คุณผู้ชมฟังเสียง นี่ เห็ดทอดกรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวอามจะจัดเสิร์ฟใส่จานเลยครับ เห็ดจานมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะ คีบเห็ดนะครับ ใส่ลงไป ตอนนี้ร้อนอยู่นะครับ ต้องวางบนเขียง นี่ เห็นไหมครับ เมนูยำเห็ดของเราเนี่ยทำง่ายมากๆเลยครับ ทั้งอร่อยนะครับ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ นี่ เสิร์ฟลงไปเลย อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ กระจายให้ทั่วจาน คุณผู้ชมก็พักให้เขาเย็นตัวลงนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ทานคู่กับน้ำยำ โอเค อีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรานำตัว เครื่องนะครับ ใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรา ย้ายขึ้นมาเล็กน้อย อ่ะ พักไว้ตรงนี้ก่อน น้ำยำนะครับ เราเหลือตัว ขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ตัวถั่วลิสงเนาะ เราใส่ขึ้นช่ายลงไปนิดนึงครับ เท่านี้ก็พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย แครอทไว้ข้างบนนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายก็โรยด้วยถั่วลิสงนะครับคั่ว จะได้เคี้ยวกรุบกรอบระหว่างรับประทานด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับยำเห็ดทอดกรอบพร้อมกับน้ำยำนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูนะครับ เมนูอื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเว่นเดย์เซเว่นเมนู ดอท คอม นะครับ ที่นี่นะครับเขาจะรวบรวมนะครับสูตรอาหารต่างๆนะครับที่ใช้ Philips Airfryer ในการทำนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี สำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ